วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยววัดถ้ำเสือแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางที่จะขึ้นวัดละ ทางที่จะขึ้นวัดถ้ำเสือ เราขึ้นได้สองวิธี วิธีแรกก็คือเดินขึ้นบันได ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ อ่า เห็นบันไดไหม อีกทางหนึ่งก็ ทางวัดจะมีรถราง เอ่ออัตราการ บริการก็จะอยู่คนละสิบบาทเป็นรถรางนะครับ ก็ขึ้นได้สองวิธีสองทาง
แต่วันนี้เราจะพาเด็กๆเอ่อเดินขึ้นไปนะคะ เราจะไม่เลือกขึ้นรถรางนะคะ รถรางอยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ ตอนที่เรามาก็ประมาณเอ่อช่วงสิบโมงเช้านะคะวันนี้แดดไม่ร้อนนะคะ
นับนี่เอานับบันไดด้วยว่ามี
เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆนับขั้นบันไดด้วยนะคะ
ครบ
ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นจะเป็นรถรางสำหรับใครที่แบบเดินไม่ไหวนะคะ หรือพาผู้สูงอายุมาด้วยนะคะ ด้านนู้นมีรถรางบริการนะคะ แต่ถ้าใครสะดวกเดินขึ้นบันไดนะคะ ทางด้านนี้เลย
พักก่อนครับ นี้เราขึ้นมาห้าสิบขั้นอ่ะ
ได้เท่าไหร่นะคะ ห้าสิบขั้น เป็นไง เหนื่อยยาง เหนื่อยยาง
โอ้ โอ้
ระวังด้วยนะคะออก้าครับระวังด้วยครับ
เฮ้ยใจเย็นรอก่อนรอด้วย
ค่อยๆเดิน
อ่ะ นับอีกแล้วนะ
อ่ะต่อเลยค่ะต่อเลย
จะนับไปถึงร้อยแล้วพักโอเคอ่ะ
ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ อันนี้คือมองลงไปด้านล่างนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เสาร์ที่สิบหกตุลาคมนะคะ ที่เรามาที่วัดถ้ำเสือกัน วัดนี้นะคะ เป็นวัดดังนะ ของกาญจนบุรีนะคะ ถ้ามากาญจนบุรีต้องมาถึงวัดถ้ำเสือนะคะ ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึงนะ ตอนนี้
โอ้เออร้อยแล้ว
<laughs> เริ่มหอบแล้วค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ขั้นที่หนึ่งร้อย
ร้อย
หนึ่งร้อยแล้ว โอ้
เดินขึ้นนะครับเดินขึ้นเนี่ย มันจะไม่เสียวเท่าไหร่แต่มันจะเหนื่อย เพราะบันไดชันนิดนึง แต่เดินลงเนี่ย จะไม่ค่อยเหนื่อยแต่จะเสียวมาก
อ่ะลุยต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เราจะพามาชมความงามของวัดถ้ำเสือนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหลังอุโบสถนะคะ ด้านหลังของวัดถ้ำเสือนี่นะคะ มองไปด้านนู้นนะคะ ด้านหลังนี่เลย จะเป็นทุ่งนาเขียวๆนะคะ แล้วก็จะมองเห็นร้านกาแฟนะคะ ไอดินกินข้าวนะคะ นู้นค่ะทางนู้นเลย โซนด้านนี้จะเป็นร้านกาแฟทั้งหมดเลยนะคะ
อ้าวร้านนี้ไงที่เราไปมา
ใช่ ไอดินกลิ่นข้าวที่เราไปทานข้าวกันมา จำได้ไหมคะ? เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆนะคะ เดินขึ้นไปที่ยอดเจดีย์บนยอดเจดีย์ชั้น ตรงนี้มีเก้าชั้นนะคะ โห สูงมากเลย เข้าไปกันเลยค่ะ โอ้ ข้างในสวยงามมากเลย ได้ยินเสียงอะไรไหมคะเด็กๆ
อ๋อเสียงเขาลูบของ
อ๋อใช่ใช่ เสียงฆ้อง นี่เป็นทางขึ้นนะบนเจดีย์นะลูก ค่อยๆเดินนะคะ
เดินก็จะ หมุนวน เป็นวงกลมขึ้นไปเรื่อยๆ วัดถ้ำเสือ จะอยู่ติด กับวัดถ้ำเขาน้อยนะครับ อ่าอยู่ติดกันเลยข้างๆกัน ขึ้นมาได้ชั้นเดียวก็เด็กๆพักเหนื่อยกันแล้ว <laughs> อันนี้คือ ตัวเจดีย์ครับโอ้ ยังอีกหลายชั้นอยู่ ไปขึ้นไปต่อ
เราลุยกันต่อเลย สองแล้วนะคะ นี่มองออกไปผ่านทางหน้าต่างนะคะ ก็จะเห็นพระพุทธรูปนะคะ นี่ตรงจุดที่เราไปถ่ายรูปด้านล่างมาเมื่อกี้ แล้วก็ทำบุญด้านล่างเมื่อกี้นะคะ ด้านนี้เราจะมองเห็น เป็นวิวนะคะ วัดถ้ำเขาน้อยนะคะ ซึ่งอยู่ติดกันเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวจะเออพาไปเที่ยวที่วัดเขาน้อยนะคะ ซึ่งสวยงามไม่แพ้กับวัดถ้ำเสือเลยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงเจดีย์ชั้นที่หกแล้วนะคะ มองไปด้านนู้นค่ะ ด้านโน้นก็จะเป็นโซนกาโซนร้านกาแฟนะคะ วิวสวยๆเลย หลังวัดถ้ำเสือนะคะ ตรงนี้วิวจะสวยมากนะคะ มาเมืองกาญนะคะ อย่าลืมมานะคะ วัดถ้ำเสือนะคะ มาแล้วต้องได้มาไหว้สักการะนะคะ พระพุทธรูปนะคะ ที่วัดถ้ำเสือนะคะ สวยงามมากๆเลย ตรงนี้นะคะ เป็นที่จอดรถนะ เราจอดรถไว้ด้านนี้นะคะ แล้วเราก็เดินขึ้นบันไดมานะคะ ตรงนี้นะ ตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาถึง ชั้นบนสุดแล้วค่ะ ชั้นที่เก้า ชั้นที่เก้าของเจดีย์นะคะ
บนยอดเจดีย์นี้เป็น ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่ครับบรรยากาศของ องค์พระจากมุมยอดเจดีย์ แล้วก็แม่น้ำที่เราเห็นนี่คือ แม่น้ำแม่กลอง ซึ่งแม่น้ำแม่กลองนี้ ต้นน้ำอยู่ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนี่แหละครับ
ขาขึ้นนะคะ เด็กๆเดินขึ้นได้ กลับไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้เราลงมาจากเจดีย์เก้าชั้นแล้วนะคะ แต่ว่าขากลับเนี่ย ขาลงเนี่ยเรา เริ่มไม่ไหวกันแล้วนะคะ เราก็เลยจะพาเด็กๆนะคะ ลงรถรางกันนะคะ ด้านนี้จะเป็นส่วนของรถรางนะคะ
เลยจะได้ถ่าย แต่พ่อขึ้นมาก่อนเรียกเด็กถ่ายเข้ามา มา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  มาพ่อ
ขึ้นไปเลยค่ะ
ตามมา พ่อ มาอยู่เข้ามาชิดๆเขาเนี่ย
อ่าเด็กๆพร้อมยังคะอากาศ ว้าว เป็นไงเด็กๆเด็กๆเสียวไหมเอ่ย
ขาลง ขาลงเราเปลี่ยนบรรยากาศลงรถรางกันบ้าง
เสียวมากเลย
เออ โอ้ดีว่ะดีดีว่ะเดี๋ยวขึ้นนะ เออ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย
จริงๆเราเดินก็ไหวนะแป๊บเดียวเอง
อ่าเดี๋ยวเราลงด้านด้านเดิมนะครับทางลงอยู่ด้านเดิมนะครับ
อ่าถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราลงมาแล้วนะคะ เราใช้บริการรถรางนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปทางด้านนู้นนะคะ จะมีถ้ำนะคะ อยู่ทางด้านนู้น ตรงนี้เป็นทางขึ้นถ้ำนะคะ
บันไดก็มีทาง
ถึงตรงตัวถ้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในถ้ำกันนะคะ โอ้โห มีเจ้าที่ด้วย ขอผ่านหน่อยนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของในตัวถ้ำนะคะ
มันเป็นแบบนี้เหรียญมันติด
ค่ะ ตอนนี้เราเดินออกมาจากถ้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ วัดถ้ำเสือนะคะ ตั้งอยู่อำเภอท่าม่วงนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย